เฮ้ยนั่นมันมะม่วงข้างบ้านโผล่ข้ามรั้วเรามาเห็นทีมันต้องเสร็จฉันแล้วล่ะ จ้าเสร็จฉัน มีใครอยู่ไหมนะ
อืม แม่ว่าอย่าพึ่งดีกว่าเพราะว่าแม่ว่ามะม่วงยังไม่สุกเต็มที่เลยนะ
แต่ได้อะไรคะแม่
เฮ้ยนี่มันคนขโมยมะม่วงนี่นะเฮ้ยคุณมาขโมยมะม่วงฉันเหรอ โหมาขโมยมะม่วงฉันได้ยังไงคุณมานี่เลยนะมานี่
โอ้ย ไก่ลูกรักของฉันเป็นไงลูกๆทุกตัว เอ้ยแดนนี่จิมเคทเป็นไงบ้างลูก เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันมะม่วงข้างบ้านโผล่ข้ามรั้วเรามาเห็นทีมันต้องเสร็จฉันแล้วล่ะ จ้าเสร็จฉัน มีใครอยู่ไหมนะ
อืมวันนี้ไปเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ดีนะคะ แต่การบ้านเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อมามานั่งก่อนนั่งก่อน
หนูหิวข้าวจังเลยแม่ มีอะไรกินหรือเปล่า
อืมแม่ไม่ได้เตรียมไว้เลยอ่ะ
อืมงั้นเอามะม่วงบ้านเรากินไหมแม่
อืมแม่ว่าอย่าพึ่งดีกว่าเพราะว่าแม่ว่ามะม่วงยังไม่สุกเต็มที่เลยนะ
แต่ได้อะไรคะแม่
เฮ้ยนี่มันคนขโมยมะม่วงนี่นะเฮ้ยคุณมาขโมยมะม่วงฉันเหรอ โหมาขโมยมะม่วงฉันได้ยังไงคุณมานี่เลยนะมานี่
น้อยเนี่ย เอาแค่มะม่วงแค่นี้ไม่ได้นะ คุณ แค่มะม่วงแค่นี้ คุณถึงกับไล่ผมต้องเอามาคืนเลยเหรอเนี่ย
โหคุณจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมะม่วงมันมีเจ้าของคุณจะมาขโมยง่ายๆไม่ได้
โอ้คุณก็แค่มะม่วงเองอ่ะ
แล้วมะม่วงมันมีเจ้าของหรือเปล่าล่ะคะที่คุณเลี้ยงไก่ฉันยังไม่ว่าเลยเสียงก็ดังข้ามบ้านเนี่ยเป็นมลพิษทางเสียงต่อบ้านคนอื่นเลยนะ
ใช่ใช่
เอาเนี่ยเอาไปเลยงั้นผมไม่เอาละ
คุณไม่ต้องมาคืนฉันหรอกถ้าคุณขอดีๆอ่ะฉันก็ให้คุณแล้วแต่เนี่ยคุณมาขโมยมันไม่ดีนะรู้ไหมรู้ไหมการลักขโมยมันผิดกฎหมายอาญานะคุณ
กฎหมายอาญามีโทษทั้งจำทั้งปรับ อาจจะติดคุกได้เลยนะ ระวังนะระวังนะ
ผมขอโทษที่ขโมยมะม่วงของคุณก็แล้วกันนะทั้งคุณแล้วก็เด็กแฝดทั้งสองคนด้วยผมไม่น่าไปลักขโมยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เด็กเลยงั้นผม ขอบคุณมากๆเลยที่คุณให้มะม่วงผม ผมจะเอามะม่วงนี้ ไปสร้างประโยชน์ให้มากที่สุด ผมจะกินมันอย่างอร่อยที่สุด เหมือนกับผมไม่เคยกินมะม่วงมาทั้งชีวิตเลย แล้วผมก็บริการติดตั้งให้คุณฟรีด้วยนะโอ๊ยอะไรเนี่ย ขอบคุณมาก
เขาเป็นคนนิสัยไม่ดีเลยนะแม่
อืมไม่เป็นไรหรอกลูกอย่างน้อยเขาก็รู้สึกผิดแล้ว
งั้นแม่ให้อภัยหนูด้วยนะ หนูขโมยเงินแม่ห้าพันไปเติมเกมอ่ะ
ปิ่นมุก
ของที่มันไม่ใช่ของเรา หรือเรารู้ดีอยู่แก่ใจ ว่ามันไม่ใช่ของเรา จงอย่าคิดไปเอามาครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะคุณอาจจะถูกดำเนินคดีได้ อาจติดคุกเลยนะ น้องๆ อย่าไปลักขโมยนะครับ
มันไม่ดีอ่ะ